นี้อยู่กับน้องแสนล้านครับ วันนี้จะพามาชมควายยักษ์พ่อสมัย ก็ตอนนี้จะพามาดูมาชมฟาร์มควายยักษ์พ่อสมัย ฟาร์มควายไทยครับ วันนี้จะมา พาไปชม ควายให้ดูครับ ตัวที่หนึ่งหนึ่งยไทย หนึ่ง หนึ่งยไทย หนึ่งยไทยตึงกับเทพมงคล มันท้องเทพมงคล งามตา มีลูกชื่อว่านักรบ
ไหนไปดูงามตาหน่อยค่ะ
ตามนี้มาค่ะ
อ่ะปะปะ
นี่ไงงามตา งามตา นี่งามตา ชอบเดินไกลมาก แล้วก็ร้องเสียง เหมือนบัวมากเลย
อันนี้ชื่อแม่อะไรคะ
อันนี้แม่พันธุ์พันสายหี
อันนี้แม่งามตากับลูกนักรบ
ใช่ยัง
ลูกชาย
ลูกชายชื่อว่าเด็กชายสุภกิจอันดานิ่ง ใช่ไหมงามตา
เฮ้ย เอ้าเว้ย